จ่าจีดโทรไปที่ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า ห้า เจ็ด แปด เก้า สาม ครับและที่ขอนแก่นครับมา เจ เจ by Memory เจ เจ muaythai ปอซาวน่าครับรวมถึง เจ เจ ปอมีนาครับคุณจิน เจ เจ ดูแลและบริหารงานอยู่ครับที่ขอนแก่นเรียนเชิญครับพรรคพวกเพื่อนฝูงของคุณจิ้นเจเจตอนนี้บนเวทียกสามครับ
อ่ะลุยกันต่อครับ ลุยกันต่อครับวงใน พยายามจะเนี่ยครับแม่ ล็อกลัดไล่แขนกันไปแต่ยังตีไม่ได้ครับ เดินเข้าหาครับศักดิ์นรินทร์ครับ ยกไปแต่ยังไม่เสียบครับ ตีเข่าขวาครับไม่ต้องแต่งตัวนานครับหลานย่าโมชิงตีก่อนเลยครับ
อ้าวแดงนะหลานย่าโมน้ำเงินศักดิ์นรินทร์นะครับกรรมการประวัติแขกสินทรเอาต่อยไปก่อนหลานย่าโมขวาไปไหน ไหนปล้ำล็อกรัดหลานย่าโมมา เอาศักดิ์นรินทร์ไปโอ้โหขวางขวางแทงไปหลานย่าโมแทงแล้วถีบด้วยนะถีบแล้วแทงเอาน้ำเงิน
โอ้โหนี่ครับมาโอ้ยศอกมาเดินเข้ามานี่ไม่ทันระวังนี่อาจจะยุ่งนะครับโอ้โหนี่ครับมาหลานย่าโม โอ้โหนี่ครับแม่หมัดศอกแกคอยสวนคอยบวกคอยโต้ตลอดเอาเสียบวงในวงใน เสียบเข้าไป โอ้โหเอาคาไว้กรรมการแยกก่อนครับ
มาแล้วครับลำหนักๆของศักดิ์นรินทร์นะครับความคล่องแคล่วดูเป็นรองครับแต่แกดื้อเหลือเกินครับเนี่ยครับต่อยได้ต่อยไปครับแทงครับ แหมดูครับแทงคืนเหมือนกันครับหลานย่าโมครับ แล้วพยายามตั้งกำแพงขวางเอาไว้ครับ
โอ้โหคู่แรกวันนี้ยังไงกันเนี่ยสะใจเลยอะสะใจแฟนทั้งเมืองเอาฝ่ายแดงหลานย่าโมเอาบิดไปศักดิ์นรินทร์เอาศักดิ์นรินทร์แทงมาชื่อศักดิ์นรินทร์อ่อนอ่อนแอไม่ได้นะมาอยู่สจต้องประจีนด้วยเอาเอาหลานย่าหลานย่าโมหลานย่าโม หมัดไปอย่าอย่าสุดนะอย่าสุดนะอย่าสุดนะ คู่แรกคู่แรกวันนี้อย่างนี้แล้ว
อ้าวอ้าวอ้าวตอนนี้มาเหตุการณ์มาทำท่าจะเปลี่ยนเสิร์ฟตอนนี้เสียบเข้าไปเสียบเข้าไปหลานย่าโมยาลาโมเสียบศักดิ์นรินทร์โต้เอาศอกมาอีกโอ้โหศอกมาสองศอกแล้วสองศอกเอาเอาคืนครับศักดิ์นรินทร์โอ้โหนี่ครับคุณเอกคุณเอก
โอ้โหศักดิ์นรินทร์ไม่ใช่ไม่โดนนะครับโดนครับแต่ทนดีเหลือเกินครับ ศักดิ์นรินทร์ทนดีเหลือเกินครับหลานย่าสอยต่อครับหมัดขวา เอาเดินเร่งทำต่อครับหลานย่าโมครับเจอแข้งซ้ายครับแต่ตัวเองก็มีหมัดขวาเหมือนกันนะครับ เอาสับมาก็สับคืนครับสับสิครับสับไปครับช็อตหรือเปล่าครับ โดนศอกขวาอีกแล้วครับ
โอ้โหคู่แรกวันนี้อะไรเนี่ยโกรธกันมาแรงปีหรือยังไงหลานย่าโม หลานย่าโมเอาศักดิ์นรินทร์ศักดิ์นรินทร์เอาหลานย่าโมเอาศักดิ์นรินทร์เอา หลานย่าโม หลานย่าโมเอาอุ้ยคู่แรกวันนี้ อ่อนเนื้ออ่อนนมอ่อนไข่นี่เรียบร้อย
โอ้โหหมดยกหมดยกหมดยกเมืองมวยเอกด้วยกันทั้งคู่อ้าวตอนนี้ยกสี่ครับมาแรงขึ้นมาอีกแล้วครับฝ่ายน้ำเงินโอ้โหอ้าวตอนนี้ หลานย่าโมอือ
อ่ะวงนอกทำท่าไม่ดีครับหมายพอช้าเราโดนสองหลานย่าโมครับวงในดีกว่าครับศักดิ์นรินทร์ว่าแบบนั้นครับ แทงเข่าขวาครับ แทงเข่าซ้ายแล้วก็เนี่ยครับแทงแล้วขาเกี่ยวเก็บไว้เลยครับแต่หลานย่าเองก็มีโต้ตลอดนะครับวงในครับเดินเข้าไปครับเดินเร็วขึ้นกว่าเดิมครับป้ายหน้าขวางหน้าไว้ตีไม่ตีครับอย่าแต่งตัวนานครับตีขวาตีขวาครับเอารูปเอาทรงไปก่อน
โอ้โหคู่แรกวันนี้สะใจจริงๆนะครับหมดเหลี่ยมหมดแรงไม่ได้เลยอ่ะฝ่ายแดงหลานย่าโมน้ำเงินศักดิ์นรินทร์นะครับยกให้หนุ่มโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ในเรื่องของคู่มวยต่างๆนี่ไม่ต้องห่วงมันมันพยาค่าอย่างนี้เลยทีเดียวเอาอย่าอ่อนเนื้ออ่อนนมอ่อนไข่ไม่ได้นะ
โอ้โหนี่แหละครับมาตอนนี้เป็นน้ำเงินบ้างแล้วตอนนี้ศักศักดิ์นรินทร์ศักดิ์นรินทร์เดินเปิดเกมเข้าไปแต่หลานย่าโมครับ รอบวกรอดัก นี่ครับมาเปลี่ยนหน้าที่กันครับยกที่แล้วนี่แดงเป็นฝ่ายเปิดเกมทำตอนนี้น้ำเงินบ้างแล้วศักดิ์นรินทร์ศักดิ์นรินทร์แรงขึ้นมา
แต่ว่าหลานย่ายังไม่ตกใจนะครับมีโต้สวยๆมียัดคืนสวยๆครับ ศักดิ์นรินทร์เดินลุยต่อครับ เดินลุยต่อแทงเข่าขวาชัดไม่ชัดเอาแทงซ้ายครับเนี่ยก็แหมยัดเข่าซ้ายคืนมาแล้วตั้งกำแพงแช่โชว์เอาไว้ครับ
อ้าวหลานยาโมแดงน้ำเงินศักดิ์นรินทร์ชื่อศักดิ์นรินทร์อ่อนแอไม่ได้นะครับในอดีตที่ผ่านมามีทั้งศักดิ์นรินทร์น้อยสวนสัมพันธ์ด้วยรายนั้นก็ทะเลาะไม่เลิกในน้ำหนักร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดนี่เดินลุยอย่างเดียวเอ้า
ครับนี่ครับมาดูรุ่นใหม่นี่ลูกศิษย์ของท่านสจต้องปาจีน เสียบเข้าไปเสียบเข้าไป โอ้โหอ้าวกดแขนกดแขน มาตอนนี้สถานการณ์นี่แม่พลิกไปพลิกมาครับมาบวกหมัดบวกหมัดใครดีใครอยู่แล้วครับตอนนี้
เดินเข้าไปเสียบเข่าขวาครับศักดิ์นรินทร์เสียบซ้ายครับหลานย่าโมโต้ด้วยเข่า แทงเข่าขวาครับ แทงทั้งทั้งที่ตั้งกำแพงเอาไว้ครับ เดินเดินลุยต่อครับเดินเร็วขึ้นครับไม่พูดไม่จากับใครแล้วครับตอนนี้ครับแม่แต่พอถึงวงในแต่งตัวช้าคิดช้าทำช้าครับโดนชิงทำมาก่อนนะครับ
เอานี่นะครับไฟแดงหลานย่าโมนะครับน้ำเงินศักดิ์นรินทร์เอามาดูแม่เมื่อกี้มีท่ารามสูรขว้างขวานด้วยนะเอาแทงไปศักดิ์นรินทร์หลานย่าโมเอออยู่ไหนอยู่ไหนศักดิ์นรินทร์เอา นี่นะครับโอ้ดูสีหน้าแววตานี่หาเรื่องอย่างเดียวเลยศักดิ์นรินทร์สจต้องปราจีนเอ้าโดนแทงไป หลานย่าโมแทงแล้วก็ขา
โอ้โหนี่ครับ มาอ่ะมาถึงตรงนี้มาน้ำเงินครับ มาเขาบอกเนื้อฮะราคาแพงหรือเปล่าตอนนี้อยู่ในช่วงปลายยกที่สี่นะครับโอ้โหหมดกรมวยไฟเตอร์และ Talk of the Town Organizer หัดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
แม่เมื่อช่วงเช้าทำทำท่าไม่ดีครับลดน้ำหนักหน้าตาชั่งครับหลานย่าโมครับ แต่ตอนนี้ทิ้งทิ้งทิ้งความลำบากใจไปให้กับศักดิ์นรินทร์แล้วครับ ไล่ต่อยหมัดอย่างเดียวครับศักดิ์นรินทร์ครับตอนนี้ไพ่ใบสุดท้ายครับ ไล่ต่อยหมัดอย่างเดียวครับขวาจ้วงเข้าไป ค่อยๆขยโยกเข้าหาครับหมัดขวาหมัดขวาอีกทีหนึ่งครับ แต่ว่าหลานย่าโมแกสายตาดี
อ่ะชนอย่างเดียวศักดิ์นรินทร์นะครับ เพราะว่าหลานย่าโม เด็กๆยังก็เสียบไปโอ้ไอ้ลูกเสียบลูกจังหวะนี่ใช้ได้เลยนะครับฝ่ายหลานย่าโมแดงน้ำเงินศักดิ์นรินทร์ นี่แหละครับมวยมันๆมวยอย่างนี้นะครับทูพยูมวยมันวันศุกร์ทุกวันศุกร์ นี่ต้องขอบคุณนะครับในห้างวินัยในนามของไอตาซินคุณสุวรรณาบุญคุณศักดิ์แล้วก็จิวเจิ้งปู่เซินเจียวหนังโสมโอทีดีเพราะมีซิงด้วยนะครับนี่
นี่ครับ คู่แรกของการถ่ายทอดสดนี่ มาพลิกไปพลิกมาครับตื่นเต้นหวาดเสียวมามาถึงตรงนี้ครับเป็นฝ่ายศักดิ์นรินทร์แล้วครับต้องใช้ลูกหนักลูกแรง โอ้โหสามยกนี่พระเอกชัดๆเลยครับศักดิ์นรินทร์แกมาหลุดมาหลวมยกสี่แล้วครับ จังหวะคิดช้าทำช้า ทำให้ไฟแดงครับหลานย่าโมฉายชุดใหญ่ๆนี่ครับ โอ้โหแต่ว่าเวลามันงวดลงไปเรื่อยๆครับตอนแรกนี่มีอยากจะลุ้นให้มันเหมือนคู่เมื่อวานครับคู่เปิดหัวพลิกอุตลุดเลย
อ้าว
แต่ว่าตอนนี้แหมเวลายังพอมีครับอาหมิง
อ้าวไล่มาเหอะ นี่แหละครับหลานย่าโมออกไปเรื่อยนะครับมวยเด็กๆอย่างนี้ดูดิโอ้โหเนื้อตัวนี่บึกเลยอ่ะนะเหงื่อนี่ไหลเป็นเม็ดเลยอ่ะ นะในน้ำหนักร้อยร้อยหกปอนด์เนี่ยแต่ว่าต่อยอย่างนี้นะครับโอ้โหต่อยอวดแฟนเลยไฟแดงหลานย่าโมนะครับน้ำเงินศักดิ์นรินทร์ นี่แหละทูฟยูมวยมันวันศุกร์ทุกวันศุกร์นะครับ เวลาก็เริ่ม สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปต้องขอบคุณนะครับ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนทั้งห้าดาวแล้วก็เมจิด้วยนะครับนี่ อ้าวจิวเจิ้งปูเซนเจียวหนังอีกหลายๆอย่างนะครับที่มาร่วมกันสนับสนุนกันเต็มที่เลยทีเดียว เพราะว่ามวยนี่ฉะนั้นไม่ต้องห่วงขอให้มีมวยดีแล้วก็มาเสนอได้เลยทีเดียวนะครับไม่ใช่เปาะแปะเปาะแปะแล้วก็ทิ้งตัวไม่ได้เลยทีเดียวนี่แหละคู่แรกวันนี้นะครับฝ่ายแดงคือหลานย่าโมวัฒนะน้ำเงินศักดิ์นรินทร์สจโต้งปราจีนปลายยกแล้วนะครับไล่อีกนิดนึง
ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบด้วยกันทั้งคู่ครับโอ้โหแต่ว่าตอนนี้ครับ แก พริ้วแล้วเกิดนี่ครับกระโดดเข่าสองชั้นแต่ว่า พละกำลังนี่ยังเหลือเฟืออยู่ครับฝ่ายน้ำเงินศักดิ์นรินทร์แต่ว่าวันนี้โอ้โห นี่ครับแม่แกเร็วครับหลบซ้ายปลายขวาโอ้เนี่ยครับ ไล่ไม่จนจริงๆครับหมดยกสุดท้าย
ก็ ชื่นชมหัวจิตหัวใจของศักดิ์นรินทร์ด้วยนะครับพยายามทำแล้วครับแม่แต่ทำแล้วไม่เข้าครับตัวเองกลายเป็นช้าไปเลยครับหลานย่าโมแกคล่องแคล่วกว่าครับ
รอสักครู่นะครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีประวัติแขกสินธรนะครับ รับจากสามมุมเรียบร้อยแล้วก็ มองเห็นนะครับชัดเจนเลยทีเดียวหลานย่าโมนะครับวัฒนะเป็นฝ่ายชนะศักดิ์นรินทร์สจโต้งปราจีนนี่แหละครับคู่แรก